ที่นุ่ม นี่นะคะก็จะเป็น นี่จะเป็นเจ้ากล่องพิซซ่า นะคะ เป็นพัสดุคลิปที่แล้วแหละ ก็แกะไม่ได้แล้วนะ ก็จะปิดก็จะปิดอย่างนี้เลย อันต่อไปนะคะเป็น My Melody นะคะ สโลมาก อันต่อไป เป็นลีละเฮ้ยทำไมวันนี้เราก็จะมาพบกับ 555 อันดับนะคะ กับการสกุชชี่ที่น่าสนใจที่สุดนะคะ ไปดูอันแรกกันเลยนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็น My Melody ค่ะ คือเสร็จตรงไหนรู้ไหมตรงเนี้ย เป็นไปได้เหรอ น้องก็ทำยังไงอะ น้องเขาไปได้จากพื้นมาเหรอ ทำไม อันต่อไปเป็น อันนี้นะคะก็คือ เป็นกับมือแล้วทีนี้ก็เผลอไปตัดมัน เห็นไหมมันขาวๆขุ่นๆขาวๆขุ่นๆ คือมันต่างกันมาก อันต่อไป อันที่สาม ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ตำนี้ก็ขึ้นนะคือมันขึ้นเลยนะปกติไม่เป็นคลิกกลับได้เลยคลิกกลับมันจะข้างหลังตำหนิจะไม่เยอะประมาณนี้ อันต่อไปนะคะเป็น ริ ระคุมะคืออันสุดท้าย นะคะ นี่นะคะเป็นแพนเค้กริระคุมะ จะเป็นสกุชชี่ที่น่ากลัวที่สุด คือตำแหน่งมันตรงนี้ตรงนี้ตรงและก็ตรงนี้ สุดจะฟูๆอ่ะ คือมันสโลว์มากอ่ะ ไปดูชิ้นส่วนของมันนะคะ นี่นะ ถ้าไม่เชื่อเราจะติดให้ดู คลิปนี้ถ่ายนานแล้วนะคือถ่าย8 โมงนะที่มันมืดประมาณนี้เพราะว่าเราใช้กราฟิก จริงๆมันน่าสงสารมันต้องใหญ่นะถ้าเกิดจะให้ดีกว่านี้ก็ สโลว์มาก จบไปแล้วกับการรีวิวชื่อ เดี๋ยวขอจบกันที่ชื่อไปนะ มาแกะพัสดุกันวันนี้เราจะมาแกะพัสดุกัน มาแกะกัน เดี๋ยวไปแล้ว ก็ค่ะก็เมื่อกี้ว่าไม่คิดว่าดีนะ เรื่องแรกก็ไม่ได้ยินก็ แกะกันค่ะ
เห็นก็มันเปิดมีไฟนี่แล้วลองใส่จะเปิดกันเท่าไหร่
นะก็มันไม่มีแสง มันไม่มีแสง จะไปไหนอะ แกะแล้ว เอาออกมาสกุที่เข้าไป โอ้ yes
แล้วไปนั่งอะไรอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ถ่ายวิดีโอจ้า ใส่ยากจังใส่ยาก แม่ทอดเฟรนช์ฟรายกินได้ปะ
เออจะกินอะไรก็กิน
โอเซง อย่าเพิ่งรบกวน ไม่มีเสียงตอบรับจากเรียกหมายที่ท่านเรียก sorry and everyone to got it
ไอ้แหววโอนแบบเฮ้ยลูกสาวก็สวยนะแหงอยู่แล้วแหละ
งงทำไมจ้า
เออโทรศัพท์อยู่ไหน เอารูปขึ้นมาดูดิ
ใส่แล้วใส่
เดี๋ยวค่อยดู
ใส่เข้าไป
เขาไปเซฟรูปมันมาแล้วทำรูปนั้นรูปนั้นมันเสียหมดเลยไม่ไร
ดูเลย
รูปนั้นมันเก็บ10 กว่ารูปอะ
ที่เมื่อไหร่ นานแล้ว
ตื้อดื้อดื้อ